สวัสดีค่ะ พบกับ GTGAME กับการเล่าเรื่องมังงะจอมตะกละดาบคลั่งตอนที่ ห้าสิบ ในตอนที่มีชื่อว่าศิลาอาถรรพ์ โอ้ยโอ้ยมีเสียงร้องดังขึ้น เลน ตอนนี้ฉันแก้ไขปัญหาของฉันได้แล้วนะ มันก็เป็นเพียงแค่ นี่ เธอฟังอยู่หรือเปล่านะแน่นอนฉันกำลังตั้งใจฟังอยู่ขอบใจมากนะที่เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฉันฟัง เมมิวก็ถามเลน เธอมีความสุขกับการทำสิ่งนี้เหรอ เลนบอกว่าใช่ เมมิวรู้สึกถึงว่าเลนคือปีศาจชัดๆเลย ทั้งสองคนดูเหมือนว่าพวกเธอจะเข้ากันได้ดีเลยนะ เลนว่าแต่ว่าเรื่องนั้นอะเป็นยังไงบ้างเหรอ แล้วพระเอกก็หยิบบิ๊กเกอร์ขึ้นมาดู เลน ข้างในเนี้ยมันคืออะไรหรือว่ามันจะเป็นยา เฟดนายมีอาการน้ำตาลไม่พอหรอ มันไม่ใช่อย่างนั้น เอาละเฟดตอนนี้ก็ถึงตานายแล้ว เลนช่วยเบามือกับฉันหน่อยก็แล้วกัน ได้โปรดเถอะ ตอนนี้การเก็บเลือดและตรวจสอบก็เรียบร้อยแล้ว เฮ้ย เสร็จสักที เฟดนายต้องยอมรับผลที่จะตามมานะ ปัญหาในการใช้พลังของแดนอี นายต้องทำมันอย่างระมัดระวัง ผลการทดสอบของเมมิว นายอยากจะใช้ในการทดลองอย่างอื่นไหม ฉันเจอบางสิ่งที่น่าสนใจ มันอาจจะมีประโยชน์ต่อนายด้วยนะ เลนเธอหมายความว่ายังไงกันที่มันมีประโยชน์ต่อฉันน่ะ ฮะ มันเป็นความลับ นายก็ต้องคอยดูต่อไป จริงๆเลยนะ ผู้หญิงคนนี้ ช่างเถอะช่างเถอะ แล้วผลการตรวจสอบของผมมันเป็นยังไงบ้างล่ะ เลนบอกจากการตรวจสอบของฉัน ร่างกายของนายไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไร แต่ว่าปัญหามันอยู่ที่เลือดของนาย เลือดของฉันเหรอ มันเกิดจากแดนอีหรือเปล่า ฉันคิดว่าไม่นะ เพราะเลือดของอารอน ฉันก็เอามาตรวจสอบแล้ว มันไม่มีปัญหาอะไรเลย มันน่าจะเกิดจาก skill ตะกะของนายทำให้มันมีการกลายพันธุ์เกิดขึ้นน่ะ ฉันไม่อาจเรียกว่ามันเป็นเลือดของมนุษย์ได้อีก ถ้าหากมันยังเป็นอย่างนี้อีกต่อไป ร่างกายของนายก็อาจจะเปลี่ยนไปจนไม่สามารถคงสภาพความเป็นมนุษย์ได้อีก เข้าใจแล้วล่ะ ผมคิดถูกสินะ ว่าตอนนี้มันใกล้ถึงขีดจำกัดของร่างกายของผมแล้ว เฟดนายอย่าเพิ่งหมดหวัง นายก็รู้ว่าตอนนี้ฉันกำลังหาวิธีแก้ไขเรื่องนี้อยู่ แต่มันก็ต้องใช้เวลาอีกสักพักนะนะ ก่อนจะถึงตอนนั้น นายช่วยยับยั้งการกินของ skill ตะกะที่มีผลต่อพลังในแดนอีด้วยนะ ไม่อย่างนั้นชีวิตของนายมันก็จะสั้นลง ผมพยายามทำให้ดีที่สุดก็แล้วกันนะ ถ้านายพูดอย่างนี้ฉันก็จะเชื่อใจว่านายจะทำได้ ฉันมีข่าวดีบางอย่างที่จะบอก ดูเหมือนว่าทีมสำรวจได้เจออะไรบางอย่างในเมืองแห่งหุบเขา พวกเขาเจออะไรที่เกี่ยวกับลาเฟลบ้างไหมล่ะเลน ใช่แล้วล่ะ มีซากปรักหักพังที่ถูกค้นพบในเมืองใต้ดิน และสิ่งพวกนั้นอยู่ในการครอบครองของตระกูลวอริกที่นั่น พวกเขาได้เจอศิลาฟิโลโซเฟอร์ด้วย นั่นมันคือชิ้นส่วนของชินนี่ แล้วพวกนักสำรวจจะเป็นอะไรหรือเปล่าล่ะเลน ตอนนี้ชินก็คงจะรู้ตัวแล้วสินะ เฟดนายไม่ต้องเป็นห่วง ศิลาโดนเก็บไว้ในกล่องชนิดพิเศษ ป้องกันไม่ให้ใครไปสัมผัสมันได้ เมื่อฉันได้ศิลาอาถรรพ์มาจากกาเลียเมื่อไหร่ ฉันจะตรวจสอบมันให้เร็วที่สุด ฉันหวังว่าจะได้เจอนายอีกครั้งหนึ่งในวันพรุ่งนี้นะ ฉันคิดว่าศิลาอาถรรพ์มันน่าจะมาถึงเมืองหลวงตอนเช้าตรู่ในวันพรุ่งนี้น่ะ เช้าวันต่อมานะคฤหาสน์บาบาทอส พระเอกตื่นนอนขึ้นมา กีส่งเสียงทักทายกับพระเอก อีเช้านี้ดูนายอารมณ์ดีนะเฟส เฮ้ยกรีดตอนนี้ฉันมีวิธีแก้ไขปัญหาการเปลี่ยนร่างของฉันแล้วล่ะ แล้วก็ยังได้เบาะแสเรื่องนั้นอีกแล้วด้วย หมายถึงศิลาอาถรรพ์ของชินอย่างนั้นเหรอ ฉันคิดว่าเศษศิลาอาถรรพ์นั้นมันเชื่อมต่อกับตัวหลักอย่างชินแน่นอน ถ้าฉันรู้ที่อยู่ของชิน หมายก็น่าจะอยู่ที่นั่นด้วย นายฉลาดมากเลยที่รอผลการสำรวจของเอลิส นี่เฟส เอลิส เธอมีประโยชน์ในบางเวลา แต่ใครบางคน ดีแต่พูดมาก ขี้ขลาดไร้สาระ ก่อนที่พระเอกจะโดนกรีดเหน็บแนมไปมากกว่านี้ แล้วก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้นก๊อกก๊อกก๊อกท่านเฟสคะ ตื่นหรือยังคะ น้องซาฮาร่านั่นเอง อืม ท่านเฟส วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ พระเอกคิดดูแล้วว่าเมื่อวานตอนที่ฉันกลับมาก็ไม่ได้เจอกับเธอ เธอก็คงเป็นห่วงสินะ ซาฮาร่า ขอบใจมากละที่เป็นห่วงฉัน ฉันไม่เป็นไรแล้วล่ะ ฉันสบายดี เย้ ดีใจจังเลย วันนี้อาหารเช้าของท่านเฟสเป็นแซนด์วิชนะคะ โอ้ มันเป็นของโปรดของฉันเลย ฉันทำสุดฝีมือเลยค่ะ ซาฮาร่า เธอทำเองทั้งหมดนี่เลยเหรอ เก่งจังเลยนะ ไม่ไม่ค่ะ หนูยังต้องเรียนรู้อีกเยอะเลยค่ะ พี่สาวที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเป็นคนสอนให้ซาฮาร่าเหรอจ๊ะ ไม่ใช่ค่ะ คนที่รู้จักกับท่านเฟสเป็นคนสอนให้ ใครกันนะ เป็นคนรู้จักของฉันที่สอนทำอาหารเช้า พี่เขาเป็นผู้ดูแลที่บาร์ที่ท่านเฟสไปบ่อยๆนะคะ เขาช่วยสอนให้ แต่ว่ามันก็แลกกับการที่ฉันต้องไปช่วยงานเล็กๆน้อยๆในบาร์ ซาฮาร่า เธอรู้ได้ยังไง ท่านอารอนบอกว่าฉันจะรู้ว่าท่านเฟสชอบกินอะไรถ้าได้ไปที่นั่น แล้วอารอนก็บอกซาฮาร่ามาถามว่าร้านอาหารโปรดของพระเอกอยู่ที่ไหน พอรู้แล้ว เธอก็รีบไปทันที ซาฮาร่า ฉันคิดว่าเธอทำงานหนักมากเกินไปแล้วนะ แต่ยังไงก็ฉันขอไปดูตอนเธอทำงานที่บาร์นั้นด้วยได้ไหม เอาท่านเฟสอย่าเพิ่งไปเลยค่ะ ตอนนี้ฉันยังไม่เก่งเลย รอให้ฉันเก่งขึ้นกว่านี้ แล้วได้รับการยอมรับจากบาร์คีปเปอร์ซะก่อน ฉันจะเป็นคนมาเชิญท่านเฟสไปที่นั่นเองเลย กรุณารอก่อนนะคะ ได้โปรดเถอะค่ะ อืม เข้าใจแล้วล่ะ และฉันจะรอนะ ท่านเฟสคะ เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนที่จะมาห้องอาหารนะคะ เข้าใจแล้วล่ะ จ้าจ้า เพจก็คิดว่าไม่รู้ว่าซาฮาร่าน่ะเขาอยากอยู่ที่นี่อีกต่อไปหรือเปล่านะ ฉันอยากจะทำสิ่งที่ถูกต้องก่อนที่ฉันจะจากไป และแล้วพระเอกก็จะเดินทางออกจากคฤหาสน์บาบาทอส ซาฮาร่าเดินมาส่ง ท่านเฟสคะดูแลตัวเองด้วยนะคะ กรีดคุยกับพระเอกฉันหวังว่าเลนจะไม่ตรวจสอบร่างกายนายอีกครั้งนะพระเอกบอกว่าตอนนี้เลนน่าจะหลงไหลกับการตรวจสอบศิลาอาถรรพ์อยู่ฉันคิดว่า ไม่น่าจะโดนเลนตรวจสอบอีกครั้งหรอกและแล้วท่านเมสันก็มาอ๋อเฟดนายกำลังจะออกไปไหนหรอกรีดนายว่าไหมท่านเมสันเขาดูเศร้าจังเลยหลังจากที่กลับออกมาจากพระราชวัง ฉันรับรู้ถึงสิ่งที่น่าละอายฉันขอคุยกับนายหน่อยนะเฟด นี่อาจจะไม่ใช่เวลาที่ดีนักแต่ขอเวลาฉันคุยกับนายหน่อยได้ไหมท่านเมสันต้องการจะคุยกับผมเหรอครับ ใช่แล้วล่ะฉันอยากจะคุยกับนายคุยกันแค่เราสองคนเท่านั้นน่ะแล้วเมสันกับพระเอกก็เดินมาที่สวนสาธารณะแห่งหนึ่งตรงนี้ดูเหมือนว่ามันจะไม่เป็นอะไรเลยนะเฟดนายไม่ต้องประมาทหรอกฉันต่างหากที่รบกวนเวลาของนายฉันเดินผ่านทางสวนแห่งนี้บ่อยๆตอนที่ไปเขตทหารอย่าคิดมากเรื่องที่จะคุยกันมันเป็นเรื่องที่เราคุยกันในคฤหาสน์ไม่ได้เพราะถ้าเราคุยกันที่คฤหาสน์เมียของฉันกับล็อกซี่ก็คอยเกาะติดฉันตลอดเวลาคงไม่มีเวลาที่จะเป็นส่วนตัวที่จะคุยกันได้พวกเธอก็คงแค่มีความสุขที่ท่านเมสันได้กลับมานะครับทั้งสองคนเล่าเรื่องราวของนายที่ช่วยเหลือพวกเธอเอาไว้ดูเหมือนว่านายจะช่วยดูแลพวกเธอเป็นอย่างดีไม่ครับท่านเมสันทั้งสองคนช่วยเหลือผมเอาไว้มากกว่านายช่วยล็อกซี่จากมังกรศักดิ์สิทธิ์แล้วนายก็ยังช่วยรักษาอาการป่วยให้กับไอชานายมีบุญคุณกับครอบครัวของเรามากจริงๆเลยนะเออท่านเมสันได้โปรดอย่าทำอะไรอย่างนั้นเลยครับตอนที่ฉันหายตัวไประหว่างการต่อสู้กับเทนริว ล็อกซี่ต้องรับภาระที่จะต้องเป็นผู้สืบทอดตระกูลส่วนไอชาต้องทนทรมานกับโรคร้ายที่ไม่มีวันที่จะรักษาให้หายได้ฉันคิดไม่ออกเลยถ้าไม่มีนายมันจะเป็นยังไงกันนะ หลังจากที่ฉันฟื้นกลับคืนมาจากความตายฉันได้พบว่าทุกคนปลอดภัยดีมันทำให้ฉันสำนึกในบุญคุณของนายนี่มันเป็นเหตุผลที่ท่านเมสันต้องการจะคุยกับผมสินะเฟดฉันขอบใจนายมากเลยนะมันมีอีกเรื่องหนึ่งที่ฉันอยากรู้ไอชาบอกกับฉันว่านายเข้าไปในห้องนอนของล็อกซี่แล้วก็ผลักล็อกซี่ลงบนเตียงนอนในฐานะที่ฉันเป็นพ่อฉันก็อยากจะรู้เรื่องนี้ท่านเมสันมันเป็นเรื่องเข้าใจผิดทำไมท่านไอชาถึงตั้งใจที่จะไม่บอกเรื่องจริงทั้งหมดกันนะเนี่ยแล้วพระเอกก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เมสันฟัง <laughs> ฉันตกเป็นเหยื่อเรื่องตลกของไอชาเลยนี่แย่จังเลยนะโถท่านเมสันเรื่องตลกของท่านไอชามันจะทำให้ผมเดือดร้อนได้นะครับผมอยากรู้ว่าทำไมวิญญาณของคุณถึงโดนกักขังไว้อย่างนั้นฉันไม่รู้หรอกแต่ว่าการสลับวิญญาณนั้นมันจะให้ฉันต้องอยู่กับสัตว์ประหลาดโบราณนั่นเพื่อที่จะใช้เทคโนโลยีของกาเลียเทคโนโลยีนั้นมันมีพลังอันร้ายกาจที่จะทำให้โลกแห่งนี้พังพินาศไปในที่สุดเฟดว่าแต่ว่าตอนนี้นายจะทำอะไรเหรอผมจะไปสถานที่แห่งหนึ่งที่ไกลมากๆแต่ตอนนี้ยังหามันไม่เจอเลยครับผมจะไปทันทีที่รู้เบาะแสว่ามันอยู่ที่ไหน ท่านเมสัน ถ้าผมแก้ปัญหาเรื่องความผิดปกติของโลกนี้สำเร็จ ผู้คนที่ฟื้นขึ้นมาจากความตาย หรือแม้แต่กระทั่งตัวท่านเมสันเอง มันก็จะเฟดนายไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องของฉันหรอก ฉันเคยตายมาแล้วครั้งหนึ่ง แต่ก่อนที่นายจะแก้ไขความผิดปกติของโลกใบนี้สำเร็จ ฉันก็ขอใช้ชีวิตอย่างเพลิดเพลินก่อนแล้วนะ สิ่งที่ฉันกลัวตอนนี้ก็คือการคืนชีพ ถ้ามันไม่ได้คืนชีพแค่มนุษย์ล่ะ มันอาจจะคืนชีพให้กับสัตว์ประหลาดโบราณและพวกมังกรศักดิ์สิทธิ์ด้วย ถ้าพวกมันคืนชีพขึ้นมาแล้ว มันก็จะกระจายตัวไปทั่วโลก ท่านเมสัน เรื่องนี้ไม่ตลกเลยนะครับ ฉันรู้หรอกนะว่ามันไม่ใช่เรื่องตลก เฟดฉันไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นเรื่องจริงไหม แต่มันก็แค่ลางสังหรณ์ของฉัน ถ้าฉันกลับมาจากความตายได้ แล้วทำไมพวกมันถึงจะกลับมาไม่ได้ล่ะ แล้วพระเอกของเราก็มีความรู้สึกอึดอัดขึ้นมาอย่างประหลาด ทั้งๆที่ไม่ได้อยู่ในกรอบหรือสิ่งแวดล้อมอะไรที่มันผิดปกติเลย ท่านเมสันครับ ผมคิดว่าตอนนี้ผมคงต้องไปแล้ว ศิลาอาถรรพ์น่าจะมาถึงในเขตพื้นที่ทหารแล้วล่ะครับ ผมต้องไปตรวจสอบดูก่อน เฟดขอบใจมากนะ ถ้านายว่างเมื่อไหร่ก็แวะมาเจอฉันที่คฤหาสน์บ้างก็แล้วกัน ฉันยินดีต้อนรับนายเสมอ แล้วก็มีใครคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้น หลังจากนั้นก็มีเสียง ระเบิดนั่นที่ไหน ฉันว่าแรงระเบิดนั่นมันเกิดขึ้นมาในเขตพื้นที่ทหารนะ เฟดนั่นมัน ใช่แล้วกีดมันคือภูเขาน้ำแข็ง เหมือนกับตอนนั้นเลย การปรากฏตัวขึ้นของภูเขาน้ำแข็งขนาดใหญ่ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเหมือนในป่ากอบลิน ใครกันที่เป็นคนทำเรื่องอย่างนี้ โปรดติดตามตอนต่อไป สวัสดีค่ะ